ข่าวต่อไปครับท่านผู้ชมครับ ข่าวนี้ก็เป็นข่าวที่ สุดแสบเหมือนกันนะครับเดนคุกแสบตะเวนชิงทรัพย์แม่ค้ากลางตลาดชาวบ้านเห็นช่วยกันลุมจับได้พร้อมของกลางหวิดโดนลุมประชาทัณฑ์นะครับ
เพิ่งออกจากคุกไปได้สองวัน นะครับ นี่ครับ ชาวบ้านล้อมจับนายสราวุธคำมีครับ อายุสามสิบห้าปี นะครับหลังจากชาวบ้านรวบตัวได้นะครับโดยนายสราวุธเนี่ย ก่อเหตุ กระชากกระเป๋า นางสุรางบุญไพศาลอายุเจ็ดสิบปีเอ๊ะแม่
เจ๊ลางนี่
เจ๊ลางนี่แม่หมูโต๊ะจีนใช่ไหม
แม่หมูโต๊ะจีน
อ๋อครับ
เออ
มันก็เลือกจริงนะไอ้ไอ้ขโมยดูนะ
นี่ถ้าเจ๊ลางนี่เราเราจะคุ้นๆนะแกจะคนเสียง เมื่อก่อนนี้
ครับ
ร้องขายปลาทูก็จะเสียงแจ๋วเลยนะ
ครับ
อ๋อนี่เจ๊ลางแม่ของ
คุณหมูโต๊ะจีนนะหมูอ่างทองหอยใหญ่กระทะร้อนนะฮะ
อ่า ครับ
นะครับกระชากเอากระเป๋าไปใบหนึ่งนะครับในกระเป๋ามีเงินสดอยู่ ประมาณสองหมื่นบาท
สองหมื่น ครับ
นะครับ ก็ถูกพ่อค้าแม่ค้าในตลาดอ่างทอง ช่วยกันจับตัวไว้ได้นะครับ
นี่
สอบสวนก็ทราบว่า นายสราวุธเนี่ยเพิ่งพ้นโทษออกจากเรือนจำ ในข้อหาชิงทรัพย์นี่แหละพี่โชค
เพิ่งจะออกมาได้สองวัน
ออกมาสองวันเอง ครับเข้าใหม่อีกแล้ว
กลับไปหากินอาชีพเดิมนะฮะนี่แหละครับบางครั้งเข้าไปก็ไม่ได้ทำเอ่อไม่ได้ทำให้คนเข็ดหลาบนะครับผมว่าแหมมันอยู่ที่ นิสัยแล้วล่ะ
ครับ
นะครับ เขาบอกว่า ก็ได้เงินไปไหมไม่ไม่ทันได้ไป
ไม่ได้ไปครับ
อันนี้นี่รู้สึกว่า
นอกจากไม่ได้ตังค์แล้วอาจจะโดนลุมประชาทัณฑ์ด้วยนะฮะ
อันนี้เสี่ยหมู โอ้นะนะครับ แล้วกลับมาก่อเหตุซ้ำซ้อนขึ้นมาอีกนะครับ ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็เตรียมเสนอขอเพิ่มโทษและเตรียมสอบสวนว่า เกี่ยวพันกับคดีชิงทรัพย์ก่อนหน้านี้หรือไม่
ก็ให้ระวังนิดนึงนะครับสำหรับใครที่เดินในตลาดนะครับ
หากินยากเรื่องนี้
สร้อยไม่จำเป็นอย่าใส่ กระเป๋าตังค์นะครับดูให้ดีนะฮะเพราะเดี๋ยวนี้พวกมิจฉาชีพมันมี
อืม
วิธีการที่แยบยลขึ้นนะครับต้องคอยระวังนะฮะ
ก็คุ้นๆหน้ากันทั้งนั้นเลยคนในตลาดบ้านเรา
โอ้โหแต่แม่ลางนี่กระเป๋าใบใหญ่เกินนะพี่โชค
ดีนะกระเป๋าใบใหญ่ถ้าใบเล็กก็เขาจะคงจะ แย่งไปได้นี่ดีว่าใบใหญ่ยังยื้อกันไม่ได้
ครับ
ก็ระมัดระวังกันด้วยครับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเพราะตอนนี้มิจฉาชีพนั้นมากันหลากหลายรูปแบบก็ต้องระมัดระวังกันด้วยครับ